รถบ้านมือเดียวเข้ามาใหม่คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวเช็คประวัติศูนย์ได้เลยเบาะหนังสีดำมาพร้อมกับจอกลางให้อีกด้วยนะคะด้านหน้าระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า ในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วยสีดำสวยๆได้ชุดแต่งรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางสามารถพับเบาะลงได้นะคะ ใครมองหารถบ้านมือเดียวไว้ใช้งานนะคะโฉมนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ราคานี้สุดพิเศษแน่นอน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ สุดซอยนะคะ หรือจะไปเจอกับพิงอยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวรถบ้านมือเดียวไว้ใช้งาน คันนี้ห้ามพลาดเลย ราคาถือว่าถูกมาก ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน ได้ชุดแต่งรอบคัน ได้ตัวท็อปไปแบบนี้เลยนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า option ครบเครื่องแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็น Mitsubishi Pajero สองจุดห้า GT นะคะ ได้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ปี สองพันสิบห้า นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนะคะ ได้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ รถบ้านมือเดียวเช็คประวัติศูนย์ได้เลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้มีเล่มทุกคันมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของตัวมิซูบิชิมาให้นะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าด้านล่างมาพร้อมกับชุดแต่ง แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม Minor Change มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กแต่งซิ่งแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะแบบ แอล อี ดี ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียม นะคะ ตัดกับสีตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถนะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงาน ลำโพงด้านข้างมีให้ หน้าจอทัชสกรีนมาให้ครบมาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control เรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจรถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ วันนี้นะคะพิงมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้ และที่สำคัญ option จัดเต็ม และที่สำคัญราคาถูกด้วยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถมือจับแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลย นะคะ มาดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังพื้นที่กว้างขวางมาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ติดแอร์รอบคันมาพร้อมกับจอกลางให้อีกด้วยนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ ตัวนี้นี่กดตัวนี้ลงปุ๊บ เมื่อกี้พิงพับได้อยู่นะ กดตัวนี้ลงนะคะ ก็สามารถพับเบาะลงมาได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ รถครอบครัวคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้มีช่องใส่ของมาให้ด้วย กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ามีมาให้ครบๆเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันไปใช้งานเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังไฟเบรกดวงที่ สาม กระจกไร้ฝ้าตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง พับเบาะลงได้นะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวรถบ้านมือเดียวนะคะ วันนี้นะคะพิงมาอัปเดตให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นานๆทีจะเข้ามาให้กับคุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์มาให้อีกด้วยนะคะในส่วนของยางด้านหลัง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมมือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยไม่ มาทั้งกับตัวสัญญาณกันขโมยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน กระจกแท้เดิมจากโรงงานตัวล็อกเด็ก มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คู่มือต่างๆมีมาให้ครบเลยนะคะสำเนารถมีมาให้นะคะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้เช่นเดียวกัน ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คันนี้เก็บ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถบ้านมือเดียวไว้ใช้งานนะคะ วันนี้นะคะพิงมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ปี สองพันสิบสี่ ขอโทษนะคะลูกค้า คันนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้ option เต็มๆ ได้ แวต คันนี้ไม่มี แวต ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยราคานี้ไปเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าได้ราคานี้ไปเลยนะคะ ต่อรองได้ บอกก่อนว่าต่อรองได้นะคะ เข้ามาดูรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็คือใหม่ๆกันเลย รับประกันหนึ่งปีกันเลยทีเดียว ชุดไฟหน้าของแท้ คันเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ภายในห้องเครื่องปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แผ่นเพจยังมีนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีกอไม้ตรวจรถตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการมีใบเซอร์ให้ มี warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปจะมีในส่วนของเช็คแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะคะแอร์ไฟให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานรถบ้านมือเดียว วันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะ ส มแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ซื้อสดไม่มีแวตต่อรองได้ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ต่างจังหวัดออกได้ดูคลิปพิงมั่นใจในส่วนของบริษัทเพชรยนต์ได้เลย เราเปิดมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีกันเลยทีเดียวนะคะ คัดรถเกรด A ให้กับคุณลูกค้าแน่นอน สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาพิงได้เลยเบอร์พิง สิบ เบอร์เท่านั้นพิงดูแลลูกค้าได้นะคะ คุณลูกค้า ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ